ครับวันนี้ก็เป็นวันที่3นะฮะสำหรับการ กั้นห้อง ด้วยผนังเบาคนเดียวนะ ผมว่าวันนี้ก็น่าจะใกล้เคียงนะเพราะว่าผมเหลือแค่ติดไอตัวแผ่นตกแต่งผนัง ทั้งด้านนอกและด้านในทั้งหมด ที่จะเหลืออยู่เนี่ยก็คือ3ด้านนะครับแล้วก็มีใส่ลูกบิดประตูแค่นั้น ครับก็วันนี้น่าจะเสร็จเพราะว่า งานตรงนี้มันไม่ได้ยากอะไรแล้วนะครับไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เพราะว่าตัวงานโครงสร้างอะไรก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ว่าไอตัวลูกตั้งโครงผนังเบาอะไรพวกนี้ นะฮะ ตัวงานโครงก็ประมาณนี้อันนี้ประตู ประตูกับวงกบเป็น UPVC นะครับ ตัว โครงเป็นผนังเบา ตัวโครงเป็นโครงผนังเบานะโครงข้าวอ่ะก็เรียกว่าไงอ่ะ มันบางๆอ่ะ อันนี้มันเป็นพวก เศษมันเหลือผมก็เลยตัดมายัดเข้าไปมันก็แข็งขึ้นนะ ครับเดี๋ยววันนี้มาติดแผ่นตกแต่งผนังนะครับ ก็อันนี้ที่ผมเลือกใช้ตัวแผ่นผนังแบบนี้เพราะว่ามันทำง่ายครับมีสีในตัวแล้วก็ไม่ต้องโป๊ไม่ต้องขัดอะไร นะครับยิงน็อตแล้วก็ยังซ่อนอยู่ข้างใน กับอันนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงบานนะเขาคงไม่ได้ทำมาให้ยิงน็อตหรอกแต่ว่าพอดีมันยิงน็อตได้นะ ก็สวยดีแต่ว่ามันโปร่งแสงนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าปิดทับไปอีกชั้นหนึ่ง ผมว่าก็น่าจะทึบแสงไม่ได้โปร่งแสงเท่าไหร่ เพราะเนื่องด้วยตัวแผ่นมันบางนะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดเอามีดกรีดแล้วก็หักได้เลย เดี๋ยวผมต้องเอายูคลิปเนี่ยติดด้านบนก่อนนะ ที่ผมบุผนังซีกนี้ไปผมลืมติดก่อนมาติดทีหลัง ต้องเอาตัวยูคลิปมาติด ลักษณะประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้องเอาตัวยูคลิปมาติดด้านบนก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอา แผ่นสอดขึ้นไปนะ แล้วก็สไลด์ สอดเข้าข้างๆ เนี่ยเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณเนี้ย อันนี้ตามขอบวงกบอะไรเราก็ต้องใช้ตัว U คลิปมา ตัว U มันมา ช่วยเก็บขอบเนี่ย โอเค อันนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะ ติดตั้งเสร็จอีก 1 ด้าน ช้าตรง ประตูเนี่ย แต่ว่าถ้าตรงมันผนังธรรมดานี่ก็คือตัดซ้อนตัดซ้อนได้เลย เนี่ยแผ่นปิดมุม อันนี้เดี๋ยวผมกะว่าจะ ใช้กาวสองหน้าติดนะ นี่เหลือผนังด้านในนะ ก็เดี๋ยววันนี้ไล่ยิงอีก ก็ วันนี้น่าจะเสร็จนะ เนี่ยถ้าเป็นด้านที่ไม่มีประตูนะ ไม่ต้องเว้าอะไรนะ ก็คือ ยิงได้เร็วเลย ไอ้ ยิงด้านในผมไม่ได้หยอดไอ้ตัวกาวตะปูนะเพราะว่าพอดีหมดเนี่ย <laughs> เนี่ยแป๊บเดียว3แผ่นก็ได้แทบจะได้ครึ่งห้องละ ก็ควรระวังของการใช้ตัวแผ่นตกแต่งผนังนี้นะคือ แผ่นมันนิ่มนะ ต้องระวังโดนอะไรนิดหน่อยก็บุบเข้าไปรอย พอดีผมซื้อแผ่นมาไม่พอนะ ไอตัวลายใหม่เนี่ย ก็เลยไปเอาแผ่น เก่าที่เหลือมันคนละลายกันมันก็เพี้ยนเพี้ยนกันหน่อยหนึ่งนะ ก็สีก็เพี้ยนเพี้ยนกันหน่อยนึงพอได้เพราะขี้เกียจวิ่งไปซื้อแล้ว แผ่นเก่าเหลือใกล้เคียงพอดีนะเหลือ 3-4 แผ่น มุมนี้ก็ไม่พอนะผมเอาเศษๆมาตัดแปะ <laughs> เดี๋ยวใช้อีตัว ยูคลิปเนี่ยปอกแล้วก็ ติดกาวสองหน้าทับไปนะ เหมือนเป็นรอยต่อ แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นด้านใน นี่ครับในส่วนของตรงมุมนี้ที่แผ่นมันไม่พอนะผมเอาเศษๆมาตัดแปะนะ เนี่ย ตัดแปะเสร็จแล้วปั๊บผมก็เอาไอ้ตัวฉากเนี่ยมากรีดให้มันเป็นเส้น นะแล้วก็ เอาแดบลาก แล้วก็แปะไป นะก็ พอดูได้นะ เนี่ยผมเอาไอ้ตัวเส้นที่มันเป็นฉากเนี่ยมากรีด ใช้แค่ว่าปิด ทับหน้าเฉยๆ เนี่ย ก็เนียนอยู่นะ เนี่ยตรงมุมนี้ก็ไม่พอนะฮะ เหลือเศษนิดนึง ผมก็เลยเอาไม้ระแนงมายิง เนี่ยผ่าแล้วก็มายิงเตะ รอบนี้เหมือนกันนะมันไม่พอเต็มแผ่นตรงนี้ไง ผมก็เลยเอาไม้ระแนงมา วิ่งรอบประตู ส่วนตามมุมเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมก็มา แดบเก็บอีกทีหนึ่ง ครับวันนี้วันที่3นะฮะก็ได้ประมาณนี้ นะก็เรียกว่า เสร็จได้หรือเปล่ายังเหลือเก็บงานอีก นะแต่ว่าก็ ยิงผนังอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋อเหลือลูกบิดนะยังไม่ได้ใส่ ตรงนี้ผม เอาแดบยิงไว้นะ ก็เลยเอาเทปติดไว้ก่อน ก็ได้ประมาณนี้กั้นห้องคนเดียวอันนี้วันที่3นะครับกั้นห้องโดยใช้ตัวโครงข้าวฮะตัวโครงผนังเบา แล้วก็ผนังใช้เป็นแผ่นตกแต่งผนัง นี่แบบนี้ นะ วิธีการตัดก็เอามีดกรีดนะครับกรีดเบาะ ปืดสองสักทีสองทีเนี่ยเราก็หักได้เลย ครับวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บงานอีกวันหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะสรุปค่าใช้จ่ายให้อีกทีหนึ่งว่าเนี่ยกั้นห้องโดยใช้โครงผนังเบาแล้วก็แผ่นตกแต่งผนังพร้อมประตู ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยที่เพื่อนๆใช้นะถ้าใช้เป็นแผ่นยิปซัมก็ถูกเลย อันนี้ผมใช้เป็นแผ่นตกแต่งผนังเนี่ยมันแพง นะครับแล้วก็ตัวประตูนะครับลูกบิดอะไรพวกเนี้ย เลือกใช้ยังไง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบด้วย ลูกบิดผมใช้เป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไอ แบบเนี้ยให้มันเหมือนกับบานนี้นะ เป็นเขาควายก็500กว่าบาท เนี่ยประตูก็เป็น UPVC นะกับวงกบ ประตู 2,690 ตัววงกบ 1,080 เป็นไซส์80 คูณ 2 เมตรนะ ตัวโครง ไอตัวแผ่นผนังแผ่นตกแต่งผนังนี่แผ่นละ248 บาท ครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะวันนี้วันที่3คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเพราะไม่ไหวแล้ว ครับอันนี้ควง3วันเสร็จก็โอเคเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับก็ เดี๋ยวต่ออีกวันนึงฮะน่าจะ หรือไม่ก็เดี๋ยวหาเวลาว่างค่อยๆเก็บงานแล้วเดี๋ยวมาถ่าย ตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกทีนึงนะฮะอันนี้เดี๋ยว ผมก็จะสรุปเลยนะสำหรับการกั้นห้องด้วยผนังเบานะอันนี้เป็นกั้นห้องภายในบ้านนะครับว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็เก็บงานได้ประมาณหนึ่งแล้วนะฮะขาดเหลือแดบอีกนิดหน่อยนะพอดีแดบมันหมดนะครับก็เลยโอเคเดี๋ยวมาถ่ายสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ผมทำคนเดียวนะครับกั้นห้องด้วยผนังเบานะเนี่ยผมใช้เป็นแผ่นตกแต่งผนังแบบนี้นะครับ มันคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดนั่นแหละ อันนี้ขนาดที่ผมกั้นเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ2.4 เมตรนะครับ ด้านนี้ประมาณเกือบ3 เมตรนะ2 เมตร 90 กว่า ครับงบประมาณที่ใช้ทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะครับ 14,000 แต่ว่า ใน 14,000 เนี่ย ผมซื้อไอ้ครีมย้ำมาด้วยนะอันนี้ ครับ ครีมย้ำเนี่ยมาประมาณ 700-800 อ่ะ 800-900 นี่แหละนะครับ ประมาณเกือบพันอ่ะเนี่ยน่าจะประมาณ800กว่าหรือยังไงอ่ะถ้าผมจะไม่ผิดนะ เนี่ยครีมย้ำเนี่ยตอนนั้นก็หักจากนี้ไปก็ถ้าแค่ค่าของอย่างเดียวก็น่าจะอยู่ประมาณ 13,000 นะครับ 13,000 หน่อยๆนี่แหละ ถามว่าแพงที่อะไร นี่มันแพงที่ตัวนี้นะไอตัวแผ่นตกแต่งผนังนี่แหละที่ผมใช้อ่ะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นพวก แผ่นยิปซัมอย่างเงี้ย ก็น่าจะถูกลงกว่านี้แต่ว่าจะต้องไปโดนเรื่องค่าสีอีกเนี่ย มันแพงไอ้ตกแต่งแผ่นตกแต่งผนังนี่แหละนะครับมันแผ่นราคามันขึ้นด้วยแหละ นะครับ หนึ่งแผ่นยาว3 เมตรเนี่ย ย่อนหน่อยๆนะ ราคาอยู่ที่248 บาท เนี่ยแล้วในชุดเนี่ยที่เป็นแผ่นตกแต่งผนังนะ เนี่ยเราก็จะต้องซื้อไอ้ตัว U เนี่ย ไว้ครอบเก็บด้วยนะครับ เนี่ยครอบเก็บตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีตัวเป็นตัว U แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว L นะครับเป็นตัว L ก็คือในกรณีใช้ปิดฉากอะไรพวกเนี้ย แต่ไอ้พวกนี้ก็เส้นหนึ่งประมาณ48 บาทนะ40 กว่าบาทนั่นแหละนะ ไอ้พวกนี้ไม่แพงนะครับแต่ว่ามันไปแพงในตัวแผ่นนี้ วิธีการตัดก็เอามีดกรีดแล้วหักเลย เพราะมันเป็นเหมือนคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดอะแต่แข็งกว่า เนี่ยเห็นไหม หน้านี้ก็จะแข็งหน่อย แต่ว่ามันทำง่ายแล้วก็เร็วนะฮะ อันเนี้ยคือวัสดุตัวนี้มันทำง่ายแล้วก็เร็ว เนี่ยงานที่ได้ออกมาก็โอเคแหละ สำหรับผมนะ ราคานี้ก็คือรวมประตูรวมลูกบิดรวมวงกบแล้วนะฮะ เนี่ยรวมบานพับอะไรเนี่ย แค่ชุดประตูนี่ของผมก็ตัวประตูเนี่ยอยู่ที่ 2,690 นะวงกบอีก 1,080 บาท ทั้งหมดไม่รวมแค่ไอตัวไม้ระแนงนี่ อันนี้ผมไปหาหลังบ้านมานะครับมีเศษเหลือพอดีเอามาตัดใส่เพราะว่าไอตัวแผ่นผมมันไม่พอไง เนี่ยตัวแผ่นเนี้ยมันไม่พอมันสุดแค่นี้ นะฮะผมก็เลยเอามาตัดใส่ก็เป็นด้านในก็ไม่เป็นไร เนี่ยเพราะว่าแค่ชุดประตูเนี่ยก็หลายตังค์แล้วนะ เนี่ยผมเหลือแดบเก็บนิดหน่อยนะพอดีแดบหมด <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปหาสีน้ำตาลมาแดบหน่อย แล้วก็ตัวแผ่น เนี่ย สีมันจะต่างกันหน่อยเพราะอันนี้ผมเอาของเก่ามาใช้1 2 3 4แผ่น นะที่ผมซื้อมาไม่พอ ก็อันนี้จริงๆผมบอกว่า 13,000 ใช่ไหมจริงๆต้องบวกไปอีก 1,000 อ่ะถ้าซื้อไอ้นี่เต็มเนี่ย เพราะว่าอันนี้ผมเอาแผ่นเก่ามาใช้ไงผมลืมคิดก็อยู่ที่ประมาณ 14,000 นะไม่รวมอีครีมย้ำนะครับในการกั้นห้องเนี่ยนะได้ไซส์ประมาณนี้นะ อีตรงนี้เศษไม่พอนะผมก็เลยตัดปะนะ <laughs> ก็พอดูได้นะครับเนี่ยแล้วก็เหลือแดบข้างนี้นะผมยังไม่ได้แดบ เนี่ยนะตัวลูกบิดอันนี้ก็เป็นแบบคอควายนะฮะ500 กว่าบาทนะ อันนี้ผมทำคนเดียวใช้เวลาประมาณ3วันนะครับแต่ว่าวันหนึ่งผมก็ทำประมาณ8ชั่วโมงนะเกินกว่านี้ก็ไม่ไหว <laughs> อันนี้เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะสำหรับผมเองนะฮะถึงคนที่อยากจะ กั้นห้องด้วยผนังเบาด้วยตัวเอง ในกรณีใช้โครงผนังเบาเนี่ย มันจะมีเป็นตัวเหล็กกล่องนะฮะที่ เป็นตัว C กับตัว U นะแล้วก็มีตัวซอยที่เป็นตัวซอย60นะครับทั้งหมดจะมี3ชิ้นผมแนะนำให้หาซื้ออย่างหนาหน่อยเพราะว่าอย่างกรณีที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากเลย ผม search ดูแล้วมันมีพวกที่เป็นไซส์หนากว่านี้หน่อยนะครับซื้อไซส์หนาหน่อยน่าจะทำง่ายนะครับของผมเนี่ยมันบางนะครับแต่ถามว่าไซส์บางทำได้ไหมข้อดีคือของไซส์บางก็คือมันถูก ราคามันถูกหนึ่งเส้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึง100อ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวโครงผนังเบาตรงนี้ผมซื้อมาไม่เกิน 2,000 มันอยู่ประมาณ 1,800 1,900 นี่แหละนะที่ใช้เหลือตัว C ประมาณ3เส้น แต่ว่าถามว่า เวลาทำโครงไปแล้วอ่ะมันแข็งแรงไหมมันก็อยู่ได้นะแต่ว่าทีเนี้ย ด้วยความที่มันนิ่มอ่ะ ตอนทำอ่ะโอเคมันก็ทำยากนิดนึงนะ ถามว่า เนี่ย เนี่ย ด้วยความที่ผมใช้เป็นตัวแผ่นตกแต่งผนังด้วยนะครับมันก็เลย อาจจะไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไปติดทับกับตัว แผ่นยิปซัมหรือแผ่นสมาร์ทบอร์ดอะไรพวกนี้นะผมใช้แผ่นนี้ยิงตรงไปกับตัวโครงผนังเบาเลยอันนี้ข้อแนะนำนะสำหรับตัวผมเองนะ <laughs> ก็น่าจะ ใช้โครงที่เป็น ขนาดหนากว่าที่ผมใช้หน่อยผมว่ามันน่าจะมีไซส์ให้เลือกแหละแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งเคยซื้อมาใช้เองครั้งแรกนะ เพราะว่าอันนี้ตัวโครงผมก็ตั้งเหล็กจริงนะครับตรงมุมเพราะว่าผมก็กลัวมันไงเพราะว่าดูจากลักษณะตัวเหล็กมันแล้วเนี่ยมันบางมากผมก็กลัวนะแต่พอเวลาเราซอยยึดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็แข็งในระดับหนึ่ง มันก็แข็งในระดับหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะคิดมาแล้วแหละว่าโอเคพอซอยเข้ารูปเสร็จเรียบร้อยอ่ะถึงบางขนาดนี้มันก็สามารถที่จะใช้ทำเป็นผนังได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามีใครทำแบบผมหรือเปล่าเอาไอ้แผ่นนี้มายิงกับไอ้โครงผนังเบาแบบเนี้ย เพราะผมคิดว่าโอเคมันเร็วไม่ต้องทาสีไม่ต้องโป๊ไม่ต้องขัดนะครับไม่เจอฝุ่นเพราะว่าอันนี้มันเป็นภายในบ้านไงผมก็ ถ้าใช้แผ่นยิปซัมแล้วโป๊เนี่ยคือมันก็ต้องขัดอยู่แล้วแหละผมกลัวฝุ่นนะครับ ก็เรียกว่างานก็พอได้นะอันนี้ไม่ได้เนียนไม่ได้อะไรทำคนเดียวด้วยนะครับมีหลานมาช่วยยกประตูนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามัน ประตูนี้มันหนักเป็น UPVC นะแต่ว่ามันตัน แต่ว่าประตูเนี่ยเวลาตั้งคนเดียวตั้งยังไงนะครับ ผมก็จะยกมาตั้งส่วนไอตัว ระดับที่ว่าให้มันลอยจากพื้นข้างล่างเนี่ยผมใช้น็อตรองหรือหาอะไรรองให้มันได้แก๊ปตามที่เราต้องการนะ ทาบไปกับวงกบ แล้วก็ปากกาติ๊ก ว่าเราจะติดบานพับตรงไหน ยิงบานพับเข้าไปเสร็จแล้วก็ยกประตูมาตั้งหนุนรองให้ดีแล้วก็น็อตยิงพอยิงไปได้ตัวหนึ่งเราก็ได้เรียกว่าไงมันก็ลอยแล้วนะทีนี้เราก็ยิงได้ง่ายขึ้น ข้อควรระวังก็คือเราต้อง บอบบางกับมันหน่อยนะครับเราต้องเอ็นดูตัวแผ่นมันหน่อยเพราะว่าแผ่นมันนะอย่างที่บอกก็คือมันเป็นคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดใช่ไหมเป็นพลาสติกบางๆถ้าสมมุติว่าเรา เนี่ย กระแทกมันหน่อยมันก็จะเป็นรอยนะ บุ๋มลงไปหรือถ้าเรายิงพลาดเนี่ย มันก็จะเป็นรูทะลุแบบนี้เลยอันนี้ผมยิงพลาดเป็นตัวหนึ่งนะครับเวลายิงเสร็จแล้วน็อตมันพลาด ไขควงไปกระทุ้งทะลุเลยนะ ก็อันเนี้ยต้องระวังเพราะว่าทะลุปั๊บทีเนี้ยเราซ่อมไม่ได้ไงมันไม่ใช่ตัวแผ่นยิปซัมใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็จะเป็นรูแบบเนี้ย <laughs> ต้องระวังนะ เนี่ยกั้นห้องคนเดียวใช้เวลา3วันนะครับผมก็ถือว่าเร็วนะ เพราะว่าโอเคใส่ประตูใส่ลูกบิดอะไรด้วยนะครับก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ รับได้ในส่วนตัวของผมเอง <laughs> ก็ต้องรับได้อะทำเองนะ ก็งานอาจจะไม่ได้เนียนเรียบร้อยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียด ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ กั้นห้องด้วยตัวเองโดยใช้ผนังเบาหรือว่าใช้แล้วก็ใช้แผ่นไอ้ตกแต่งผนังแบบเนี้ยแบบผมเนี่ยก็ลองซื้อไปใช้ดูได้นะ เพราะว่าถ้าโดยพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยตัวแผ่นเนี่ยผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่ามันทำงานได้เร็วนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วผิวก็สวยดีนะครับ เพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่ได้แข็งแรงเพราะมันเป็นพลาสติกบางๆแต่ว่าถ้าเราไม่ไปโดนอะไรมาแล้วใช้ภายในเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้นะเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะกั้นห้องด้วยตัวเองโดยใช้ตัวโครงสร้างผนังเบาและก็แผ่นตกแต่งผนังแบบผมนะครับไม่ต้องทาสีไม่ต้องโป๊ไม่ต้องขัด ชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ